วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันนะคะ ก็วัตถุดิบเรามีเส้นใหญ่ แล้วก็ไก่นะคะปลาหมึกกรอบค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ อันนี้ตั้งตั้งฉ่าย แล้วก็หอมซอยนะคะ แล้วเราไปทำกันเลยนะคะ เราจะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ เราใส่ไข่ไก่เลยค่ะ เราจะใช้ไข่สองฟองนะคะ ใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาหมึกกรอบลงไปเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ซอสหอยค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ โรยต้นหอมกับตั้งไฉ่เลยนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ไปทำทานได้นะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ กับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เรานะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ